ทำยังไงให้มีพลังงานด้านบวก อันนี้ก็เป็นวิชาของวิชา 10x นะคะ หรือว่า 19 ท่าไม้ตายต้องเป็นที่ 1 ให้ได้ ในบทนั้นค่ะก็จะสอนในเรื่องของการที่จะต้องทำพลังงานทุกที่ค่ะให้เป็นพลังงานด้านบวก โดยการที่จะต้องนะคะแปะป้ายประกาศว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ด้านบวก ก็คือให้ดูข่าวทางด้านบวก ถ้าว่าเป็นข่าวด้านลบก็คือไม่ดูค่ะ หรือว่า ข่าวก็ไม่ดูค่ะ อะไรที่เป็นทางด้านลบนะคะ ข่าวดราม่า ละครที่มันดูรุนแรง หรือข่าวอะไรที่มันดูรุนแรงก็คือให้ตัดออกไปค่ะ แล้วก็ให้คนในครอบครัวของคุณ ใช้แบบเดียวกัน แล้วก็ที่ทำงานของคุณก็ใช้แบบเดียวกัน ซึ่งก็จะทำให้เป็นพื้นที่บวกมากยิ่งขึ้น และถ้าว่าคุณสามารถที่จะอยู่ในพื้นที่บวกมากเท่าไหร่ค่ะ โอกาสในดีๆของคุณก็จะเข้ามามากยิ่งขึ้น เช่นแบบคุณก็จะได้ยินเสียงของต่างๆเอง จากเสียงที่มันแบบต้องการให้คุณช่วยเหลือ หรือว่าเสียงข่าวดีๆ อาชีพดีๆ งานดีๆค่ะ ก็จะเข้ามาได้แบบง่ายๆ ถ้าว่าคุณนะคะยังเปิดรับข่าวด้านลบอยู่นะ ก็จะทำให้คุณค่ะ มีโอกาสนะคะที่จะได้ยินแต่ข่าวด้านลบลักษณะแบบเช่นนี้ค่ะตลอดถ้าว่าคุณคนหนึ่งนะคะที่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็อยากที่จะโชคดีมากยิ่งขึ้น อยากที่จะได้รับพลังงานดีๆ อยากที่จะประสบความสำเร็จ ฉะนั้นแล้วค่ะ อันดับแรกเลยก็คือ 1 งดข่าวดราม่างดดูข่าวที่มัน ทารุณหรือว่า เป็นการรุนแรงก็คืองดค่ะ 2 ก็คือการที่คุณค่ะให้พูดในเรื่องของคำพูดเปลี่ยนแปลงคำพูดให้มีพลังมากยิ่งขึ้น เช่นความรวยความโชคดีแบบนี้ค่ะ ก็คือก็ทำให้คุณสามารถที่จะเวลาเจอใครพบใครก็คือขอให้โชคดีนะ ขอให้มีความสุขนะ ยินดีด้วยนะ ก็จะทำให้คุณค่ะติดปาก พอคุณติดปากก็จะทำให้คุณค่ะได้ไปพบปะนะคะ โอกาสที่ดีเพราะว่าใครก็ต้องการที่จะได้รับคำดีๆค่ะและเคล็ดลับสุดท้ายของการที่จะทำอย่างไรให้คุณค่ะ ไม่ได้อยู่ใน ด้านลบก็คือการที่คุณค่ะได้ฟังซีดีได้อ่านหนังสือ หรือว่าทำหาตัวช่วยที่เป็นแรงกระตุ้นให้คุณเกิดพลังงานดีๆ คุณอาจจะ ไปเข้าเรียนคอร์สคอร์สหนึ่งเพื่อที่จะให้คุณค่ะมีกำลังใจแล้วก็มีวิธีการแล้วก็มีช่องทางในการที่จะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น ตัวช่วยนี้ค่ะเป็นตัวช่วยที่ทำให้โค้ชประสบความสำเร็จมาแล้ว ก็คือตัวช่วยของการเข้าเรียนคอร์สหนึ่งจะทำให้แบบเหมือนกับไปเปิดโลกกว้าง ได้ไปพบเพื่อนๆได้ไปพบ ครูอาจารย์ที่เป็นกูรูที่ความรู้ระดับแบบโลกแบบได้ใช้แบบ mindset ของ ความอาจารย์ระดับโลกไม่ว่าจะเป็นคุณไมเคิลโปรดักนะคะที่ก็เป็นเอกทางด้านวิชาการโน้มน้าวใจนะคะหรือว่าจะเป็นอะไรดีคะที่เขาประสบความสำเร็จระดับโลกนะคะก็คือมีการถ่ายทอด มาแล้วถ้าว่าคุณสามารถที่จะไปรับพลังงานแบบนี้ค่ะจะทำให้คุณในตัวของคุณก็จะได้รับพลังงานเช่นเดียวกันแล้วเมื่อคุณได้รับพลังงานดีๆค่ะคุณก็จะสามารถที่จะผลิตสิ่งดีๆนะคะแล้วก็ไม่ว่าสิ่งที่คุณแบบกังวลนะคะในเรื่องของการทำคอนเทนต์ในเรื่องของการที่กลัวว่าภาพจะออกมาไม่สวยกลัวเสียงคนรอบข้างแบบนี้ค่ะจะหายไปเลยถ้าว่าคุณค่ะฝึกซ้อมทำมันบ่อยๆมันก็จะทำให้คุณรู้สึกแบบไม่กลัวแล้วจากสิ่งที่คุณกลัวเนี่ยเพราะว่าคุณยังไม่ชำนาญคุณยังไม่เก่งคุณยังไม่มีความรู้ครบด้านแต่ถ้าคุณฝึกไปฝึกไปแบบ วันละเล็กวันละนิดวันละนิดค่ะแล้วมันจะทำให้แบบความกลัวของคุณมันก็จะหายไปแล้วมันก็เกิดเป็นความกล้ามากยิ่งขึ้นเพราะว่าคุณมีข้อมูลครบขึ้นคุณมีความรู้มากยิ่งขึ้นแล้วคุณก็รักในสิ่งที่คุณทำค่ะแล้วเมื่อคุณสามารถทำแบบนี้นะคะตลอดตลอดไปค่ะก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้คุณแล้วคุณก็จะเป็นคนที่เป็นผู้นำนะคะแล้วก็เป็นแม่ทัพนะคะที่สำคัญของชาติต่อไปถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะกดไลค์นะคะกด love นะคะและกด Subscribe ให้โค้ชเฌอมาลย์ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ